Ave Virgo singularis, quae per primum designaris, non passum incendio. Ave rosa speciosa, ave virgula, cuius fructus vostri lucrum repassavit vincula. Ave cuius viscera contra mortis fera, ediderunt filium. Ave mare simili, undo diu flebili, reparasti gaudium. Ave Virginum Lucena, per quam fulsi lux
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่หกเทศกาลธรรมดา พระวรสารของนบุญมาระโกบทที่หนึ่งข้อสี่สิบถึงข้อสี่สิบห้า ที่เราใช้ในการเป็นเส้นทางของชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะชี้ให้เห็นชัดเจน ว่าพันธกิจที่พระองค์ทรงมาในโลกนี้ นอกจากที่จะทรงนำข่าวดีและพระอาณาจักรของพระเจ้ามาให้แก่โลกนี้แล้ว พระองค์ยังทรงต้องการจะคืนศักดิ์ศรีของความเป็นบุตรของพระเจ้าให้แก่มนุษย์ทุกคน ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้าในมนุษย์แต่ละคนนั้นตกต่ำลง พระองค์ทรงถือว่านั่นเป็นพันธกิจของพระองค์ที่จะคืนศักดิ์ศรีนั้น ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้าให้แก่เราอย่างสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นนบุญมาระโกจึงเล่าเหตุการณ์ของการรักษาคนที่เป็นโรคเรื้อน เวลาที่พูดถึงคนโรคเรื้อน คำว่าโรคเรื้อนนั้นไม่ได้บ่งบอกแค่อาการของโรคเรื้อนที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ แต่คนที่เป็นโรคเรื้อนในสมัยก่อน ถือว่าเป็นความผิดปกติของผิวหนัง เป็นโรคที่ น่ารังเกียจที่สุดใน ระหว่างชนชาติอิสราเอล เป็นโรคที่ทุกคนกลัว และไม่อยากที่จะข้องแวะ เพราะว่า เดี๋ยวจะติดโรคนี้มาด้วย ฉะนั้นเป็นโรคหนึ่งซึ่งทำให้คนที่เป็นโรค ต้องออกจากสังคม ออกจากครอบครัว แล้วนั้นก็ใช้ชีวิตสันโดษ ขึ้นอยู่กับความเมตตาของคน คนที่เขาเมตตาหรือญาติพี่น้อง เอาอาหารก็ต้องไปวางที่ไกลๆ ห่างๆ เพื่อให้เขาไปเอาและกิน ในขณะที่โอกาสจะเข้าใกล้ชิดกันนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะความเข้าใจที่ผิด ในสมัยนั้น เป็นโรคหนึ่งซึ่ง ชนชาติอิสราเอลถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัว เพราะว่าในหนังสือมหาบุรุษยอบเองก็พูดไว้ว่า โรคเรื้อนเป็นลูกหัวปีของความตาย ฉะนั้นจึงเป็นโรคซึ่งนอกจากที่จะน่ากลัวแล้ว ในความ เป็นโรคในอาการของโรคยังเป็นที่น่ากลัวของสังคมด้วย สิ่งที่ร้ายแรง สำหรับคนที่มีอาการโรคนี้ก็คือการที่ต้องตัดออกตัดตัวออกจากสังคม ออกจากครอบครัว เป็นความรู้สึกถูกรังเกียจ ไม่มีเกียรติเลย ด้อยเกียรติในทุกแง่ และ ชีวิต ต้องคอยความเมตตาสงสารของคน ที่เขา เมตตา เป็นความรู้สึกที่แย่มากเลยสำหรับคนที่อยู่ในอาการแบบนี้ เพราะว่านอกจากที่จะต้องห่างไกลผู้คนแล้ว คนยังเชื่อว่าคนที่เป็นโรคเรื้อนหรือโรคผิวหนังแบบนี้ เป็นคนที่ถูกพระเจ้าลงโทษ เพราะฉะนั้น จึงถูกทอดทิ้งจากมนุษย์ และถูกทอดทิ้งจากพระเจ้า การทอดทิ้งเป็นการทอดทิ้งที่เจ็บปวดเพราะว่ามองว่าเป็นการทอดทิ้งของพระเจ้า ที่เกิดมาจากความผิดและกำลังอยู่ ในโทษที่ได้รับ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้วโรคเรื้อน ในแง่ของพระคัมภีร์นี้ บ่งบอกถึงโรคเรื้อนฝ่ายจิตใจ ของคนด้วย เพราะฉะนั้น เวลาที่คนอยู่ในสภาพแบบนี้ จึงเป็นสภาพหนึ่งที่น่าสงสารมากที่สุด สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือได้รับการชำระเพื่อจะได้ย้อนกลับไปสู่ศักดิ์ศรีของความเป็นคน เข้าไปสู่สังคมเข้าสู่ครอบครัว และมีศักดิ์ศรี คนโรคเรื้อนคนนี้นะบุญมาระโกบอกว่าเข้าประชิดตัวพระเยซูเจ้า คุกเข่า ลงต่อหน้าพระองค์ การที่เขาเข้ามาประชิดตัวแบบนี้ถือว่าเป็นการผิดกฎโดยสิ้นเชิงเป็นการเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพราะว่ากฎสมัยก่อนนั้นถือว่าใครที่เป็นโรค เรื้อนหรือว่าที่เป็นโรคที่น่ารังเกียจนี้เข้ามาใกล้คนโดยไม่ตะโกนบอกคนให้ระวัง และจู่ๆก็เข้ามาใกล้คนในระยะห้าสิบเมตรนั้น ถือว่า เป็นคนที่จะต้องถูกลงโทษและสามารถถูกฆ่าได้ ฉะนั้นเขา ไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้น คิดอย่างเดียวว่า จะเข้าไปหาพระเยซูเจ้าในสภาพที่สิ้นหวังแบบนี้ เพราะว่า ถ้าพระเยซูเจ้าไม่ทรงรักษาเขาก็เสมอตัว ก็กลายเป็นที่รังเกียจต่อไปและถ้าถูกลงโทษก็ถือว่าเหมาะสมแล้วเพราะว่าเขาถูกลงโทษจากพระเจ้ามาแล้วที่สุดมนุษย์ควรจะลงโทษ ฉะนั้นถ้ามองจากแง่นี้แล้ว เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่คิดว่า จะต้องมีอะไรเสียอีกต่อไป มีอย่างเดียวที่เขามีนั่นก็คือไว้ใจในความเมตตาของพระเยซูเจ้า เวลาที่เขาคุกเข่า ลงต่อหน้าพระองค์นั้น เขา บอกประโยคซื่อๆเรียบง่ายว่า ถ้าพระองค์ทรงอยากโปรดให้เขาสะอาด ขึ้นอยู่กับพระองค์แล้วล่ะ นี่คือบุคคลที่สะท้อนออกซึ่งความเชื่อในพระเยซูเจ้า เขาพร้อมที่จะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อจะมายืนหยัดว่า ทั้งหมดเหล่านี้ขึ้นอยู่กับพระองค์พระองค์จะทรงเมตตาเขาหรือไม่ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพระองค์จะรักษาหรือไม่ เขาขอให้พระองค์ช่วยเขาสะอาดเขาไม่ได้ขอให้หายจากโรค คนสมัยก่อนเขาถือว่าคนสะอาดก็คือคนศักดิ์สิทธิ์ คนที่ไม่สะอาดแปลว่าคนไม่ศักดิ์สิทธิ์ จึง เมื่อเป็นโรคแบบนี้ ต้องถูกตรวจ ไม่ใช่จากหมอ แต่จากตรวจจากสมณะ ฉะนั้น เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า อาการไม่เพียงแต่อยู่ที่ผิวหนังเท่านั้นแต่อาการลงก็ไปถึงจิตใจสภาพความเป็นอยู่ศักดิ์ศรีทั้งหมดด้วย เขาต้องการให้พระเยซูเจ้าช่วยชำระเขา ด้านจิตใจ ด้านสังคม ด้านความรู้สึกลึกๆว่าพระเจ้าทอดทิ้งเขา พระองค์จะรักษาเขาหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพระองค์ ถ้าพระองค์พอพระทัย ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้สะอาดได้ นี่คือสิ่งซื่อๆที่เขาพูด ฉะนั้น สิ่งที่เขาขอจากพระองค์ไม่ใช่เป็นเรื่องของ อาการ โรคผิวหนังหายไปแต่เป็นเรื่องของการชำระ ชำระทุกสิ่งที่ทำให้เขาตกต่ำและไร้ซึ่งศักดิ์ศรีของความเป็นคนนั้น ชำระเพื่อเขาจะได้กลับมา มีศักดิ์ศรีเข้าสู่สังคมได้ โดยปกติแล้วคนเจ็บคนป่วย มักจะมีคนที่พาเขาไปหาพระเยซูเจ้าเพื่อขอให้พระองค์ได้ช่วยรักษา แต่คนโรคเรื้อนคนนี้นำตัวเองไปเขาไปคนเดียว เขาไปในความสิ้นหวัง เพราะว่า โลกใบนี้แทบจะไม่มีอะไรน่าอยู่แล้วถูกตัดออกจากสังคมและมีความรู้สึกลึกๆว่าถูกตัดจากพระเจ้าด้วย ฉะนั้นความสัมพันธ์กับคนความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่เหลือแล้ว ทั้งหมดเหล่านี้ ก็เนื่องมาจากภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ผิดๆที่คิดว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงลงโทษ แล้วก็ใครที่มีอาการโรคเกิดขึ้นนั่นก็คือการลงโทษของพระเจ้านี่เป็นภาพลักษณ์ที่ผิดซึ่งทำให้คนต้องทุกข์ทรมานอย่างมาก โดยปกติแล้วพระเจ้าทรงชื่นชมทรงรัก พระองค์ไม่โกรธ เวลาที่ลูกของพระองค์ทำผิด แต่นี่คือภาพลักษณ์ที่เขาสร้างไว้และภาพลักษณ์นี้ทำให้คน ที่มีศักดิ์ศรีของการเป็นลูกของพระเจ้านั้นต้องตกอับ ด้วย ทัศนคติของสังคม ท่าทีของพระเยซูเจ้าเวลาที่เห็น เป็นท่าทีที่พระวรสารนักบุญมาระโกบอกว่าทรงสงสาร ตามมาด้วยคำว่าทรงรู้สึกตื้นตันพระทัย ทรงสงสารเพราะว่าคนคนหนึ่งที่อยู่ต่อหน้าพระองค์นี้ เสียศักดิ์ศรีไปหมดเลย ด้วยภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่คนเขาส่งต่อกันมาทำให้เขามีความรู้สึกว่าแม้แต่พระเจ้าก็ไม่เหลียวแลเขา นี่เป็นความสงสารลึกๆของพระเยซูเจ้าและเป็นความรู้สึกที่ว่านี่คือพันธกิจของพระองค์ที่จะต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพระเจ้าเสียใหม่ เพราะว่าพระเจ้าแทนที่จะช่วยเสริมสร้างมนุษย์รักมนุษย์ทำให้มนุษย์มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมีความเป็นลูกของพระเจ้ามากขึ้นนั้นก็เป็นภาพลักษณ์ที่มีคอยแต่กดขี่และทำให้มนุษย์นั้นตกต่ำอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงรู้สึกเป็นการท้าทายและต้องการจะประกาศเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่า ภาพลักษณ์ที่ผิดนั้น เป็นภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ผิดเป็นภาพที่จะทำให้เกิดผลเสียหายให้แก่ตัวมนุษย์เอง หลายคนแปลคำว่าทรงรู้สึกตื้นตันพระทัยนั้นนะ แปลว่า พระองค์ทรงรู้สึกโกรธ รู้สึกโกรธ เพราะว่า เห็นมนุษย์ในสภาพนี้ พระองค์โกรธ ที่ทำไม คนจึงสร้างภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่ผิดผิดและทำให้คนต้องตกต่ำแบบนี้ พระองค์ทรงต้องการจะคืนภาพลักษณ์นี้ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงบอกว่าเราอยากเราพร้อมที่จะช่วย พระองค์ทรงรับไม่ได้ เวลาที่คนจะต้องถูก เนรเทศออกไปจากสังคมเป็นที่รังเกียจ ตกอยู่ในความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความสุขกับตนเองไม่มีความสุขกับครอบครัวกับสังคม เป็นความรู้สึกโกรธที่ มนุษย์ ทำให้มนุษย์เองนั่นแหละที่ต้องตกต่ำถึงขนาดนี้ด้วยการสร้างภาพลักษณ์พระเจ้าที่ผิดๆขึ้นมา พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขา มันเป็นการฉีกแนวโดยสิ้นเชิง โดยปกติแล้ว ไม่มีใครที่จะไปสัมผัสคนเจ็บคนป่วย เพราะว่าเดี๋ยวโรคมันจะติดมา เวลาเดียวกันจะเป็นมลทินด้วยโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นโรคเรื้อนหรือโรคผิวหนังแบบนี้ คนจะรังเกียจมากเป็นพิเศษ การที่พระเยซูเจ้าทรงสัมผัส เขา ต้องการจะบอกว่าพระองค์ทรงเข้าใจเขา ทรงร่วมชะตากรรมกับเขาทรงร่วมความรู้สึกกับเขา ความตกต่ำที่เขารู้สึกต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้ามนุษย์นั้นพระองค์ทรงรับรู้ด้วย ฉะนั้นเวลาที่คนชนชาติอิสราเอลสมัยก่อนเวลาที่จะถวายเครื่องบูชาสัตวบูชานั้น เขาจะเอามือลงสัมผัสสัตว์ที่กำลังถวายบูชานั้นเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องบูชานั้นชำระตัวเองให้พ้น ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของตนเองนั้น ให้ลงไปที่สัตว์เพื่อจะได้ให้มันตายไปเป็นการชดเชยเขา พระเยซูเจ้าทรงสัมผัส คนที่เป็นโรคเรื้อน เข้าไปสู่ความต่ำต้อยของเขาเข้าไปสู่ความรู้สึกไร้ซึ่งคุณค่าของเขา เข้าไปสู่ชะตากรรมของเขาเพื่อบอกให้รู้ว่าเรารับรู้ เราต้องการจะแก้สถานการณ์นี้ให้ได้ ทรงทำให้เห็นว่าการที่พระองค์ทรงสัมผัสคนที่เป็นโรคเรื้อน โดยปกติคนก็คิดว่าสัมผัสคนโรคเรื้อนก็จะได้รับโรคเรื้อนมาเข้าหาตัวเอง แต่สำหรับพระเยซูเจ้าพระองค์เวลาสัมผัสคนโรคเรื้อน โรคไม่ได้มาหาพระองค์แต่พลังของความดีของพระองค์เข้าไปถึงคนโรคเรื้อน และเป็นพลังนี่แหละแห่งความรักความเมตตาของพระเจ้านี่แหละที่ทำให้ตัวเขาสะอาดขึ้นมาทันที ฉะนั้นถ้าจะมองจากแง่นี้แล้ว คนโรคเรื้อนไม่ได้ส่งโรคมาให้พระองค์เวลาที่พระองค์สัมผัส แต่พระองค์ต่างหากส่งความเต็มเปี่ยมและความศักดิ์สิทธิ์คืนให้แก่คนโรคเรื้อน ทำให้เขาสะอาด สะอาดด้านโรคที่เขาเป็นอยู่ สะอาดด้านจิตใจ รู้สึกว่าไม่ใช่เขาถูกลงโทษ พระเจ้าไม่ได้ลงโทษเขา เลยทำให้เขาเป็นโรคเรื้อน เวลาเดียวกันทำให้เขารู้สึกสะอาดด้านสังคม ต่อไปนี้เขาเข้าสังคมได้ ไม่มีสังคมจะรังเกียจเขา และนี่คือการสัมผัสที่เต็มไปด้วยพลานุภาพที่ทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เป็นพลังที่พระองค์ส่งต่อให้อย่างต่อเนื่องในชีวิตของการเทศสอนของพระองค์สามปี พระองค์จะสัมผัสคนบ่อยครั้ง จะเป็นคนที่ป่วย จะเป็นคนที่เป็นเด็ก จะเป็นคนที่มีปัญหาร้อยแปดนั้น พระองค์ทรงส่งพลังของพระองค์เข้าไป เวลาเดียวกันในขณะที่สัมผัสนั้น พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าพระองค์ทรงรับรู้ และทรงร่วมชะตากรรมด้วยกับทุกคน หลังจากที่เขาหายแล้ว พระองค์ทรงสั่งให้เขารีบไปทันที ถ้าจะพูดกันตามหลักแล้วน่าจะแสดงความยินดีกับเขา เออ อย่างน้อยให้เขาได้ตั้งหลัก เริ่มดีอกดีใจกับสถานการณ์ใหม่ที่เขาเริ่มพบกับความสะอาดที่เขาพบ แต่ในพระวรสารนบุญมาระโกบอกว่าพระองค์สั่งให้เขาไปทันทีเลย ไปให้พ้นพูดง่ายๆ เป็นเหมือนกับการขับไล่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนโรคเรื้อนมีความรู้สึกว่าเขาเป็นโรคเรื้อน ก็เพราะว่าพระขับไล่สายส่งเข้าไป เนื่องจากเขาเป็นคนบาป เขาคงทำผิดอะไรบางอย่าง เขาคิดว่าพระไม่รักเขา พระลงโทษเขา พระเยซูเจ้าไม่พอใจที่เขาคิดอย่างนี้ จึงไล่เขาไป ไล่ความคิดนี้ออกไปจากเขา และสั่งให้เขา ไปหาสมณะ เพื่อบอกให้เห็นว่า แม้แต่สมณะเองในความเข้าใจผิดเนี่ยทำให้คนต้องรู้สึกต่ำต้อยทุกข์ทรมานมามากเพราะสร้างภาพลักษณ์พระเจ้าที่ผิดผิดพระองค์จึงสั่งให้เขารีบไปบอกสมณะเลยอยากให้สมณะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพระเจ้าอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพระเจ้าให้แก่เขา พระองค์ทรงขับไล่เขาไป เหมือนกับบอกว่าให้ออกไปจากทัศนคติเดิมๆที่มองพระเจ้าเชิงลบแบบนี้ แล้วก็ออกไปจากบริบท ที่ทำให้ตัวเองต้องตกต่ำไม่สมกับการเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ทรงขับไล่เขาให้รีบออกไป เพื่อจะได้คืนอิสรภาพและศักดิ์ศรีของพระเจ้าคืนมา หลังจากที่พระองค์ทรงรักษาเขาแล้ว พระองค์ทรงบอกเขาอย่าไปพูดกับใคร แต่ตรงกันข้าม เขาพูดทั่วไปหมด จนกระทั่ง ผลที่ตามมาก็คือ พระองค์ไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้ ต้องอยู่ หลบหลบซ่อนๆอยู่ข้างนอก สาเหตุอย่างหนึ่งก็คือเขาคงไปเล่าให้ทุกคนฟังว่าพระองค์สัมผัสเขา ทำให้เขาหาย ฉะนั้น การที่พระองค์ทรงสัมผัสเขาเนี่ย ทำให้พระองค์มีมลทิน การที่จะไปคลุกคลีกับคนอื่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้ทำให้พระองค์ต้องอยู่ข้างนอกเมือง แล้วก็ต้องปลีกตัวเองออกมาแบบนั้น เวลาเดียวกันพระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า ในขณะที่ เขาเป็นอิสระ พระองค์พร้อมที่จะแลกอิสระให้แก่เขา ในขณะที่พระองค์หมดอิสระที่จะเคลื่อนเหินไปที่ไหน มันเป็นการแลกที่ยิ่งใหญ่จริงๆพระเจ้าทรงพร้อมที่จะคืนอิสรภาพให้แก่เราโดยพระองค์ยอมเสียอิสรภาพของพระองค์เอง พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า พระองค์ทรงเข้าไปในตัวเราแต่ละคนแล้วแทนที่เราทุกอย่าง ในขณะที่ เราทำบาป เราควรจะได้รับโทษถูกตรึงกางเขน พระองค์ทรงแลกกับเราแล้วพระองค์ทรงให้เราเป็นอิสระ ในขณะที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนแทน ในความโดดเดี่ยวบนไม้กางเขนนั้นบ่งบอกให้เห็นว่า พระองค์เข้าไปแทนอิสรภาพให้แก่ทุกคน คืนอิสรภาพให้แก่ทุกคนด้วยการตายของพระองค์ ที่นั่นไม่มีใครอยู่กับพระองค์พระองค์อยู่บนไม้กางเขนนั้นโดดเดี่ยวตามลำพังพระองค์ในขณะที่ลูกของพระองค์ทุกคน ได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะสื่อให้เห็นว่าในขณะที่พระองค์มาประกาศข่าวดี นำข่าวดีมาให้แก่มนุษย์พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าพระองค์เป็นมากกว่าการประกาศข่าวดีพระองค์ทรงเข้ามาร่วมชะตากรรมกับเรา และเปลี่ยนชะตากรรมของของเราแต่ละคนด้วยการแลกชะตากรรมนั้นกับพระองค์เอง พระองค์ทรง บอกเราอย่างชัดเจน ว่า ในขณะที่เราทำบาปเราควรจะตายเพราะบาป แต่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ขอแลก ให้เราไม่ต้องตายพระองค์ตายแทน นี่คือข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงต้องการจะสื่อ ผ่านเหตุการณ์ของการรักษาคนโรคเรื้อนในวันนี้ พระวาจาของพระเจ้าวันนี้เชื้อเชิญเรา ให้เรา เปิดใจของเรา สัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเทศกาลมหาพรตเป็นช่วงเวลานั่นแหละซึ่งเราจะเปิดใจของเรา วิ่งเข้าไปหาพระเยซูเจ้าคุกเข่าอยู่แทบพระบาทของพระองค์ แล้วก็ขอพระองค์ได้ชำระ ถ้าพระองค์ทรงประสงค์โปรดชำระข้าพเจ้าด้วย นี่คือท่าทีแรก ที่ได้จากพระวรสารในวันนี้ เวลาเดียวกัน เวลาที่ เราพูดเหมือนคนโรคเรื้อนพูดว่าถ้าพระองค์ทรงอยาก พระองค์สามารถรักษาเราได้ แต่พระองค์ทรงต้องการจะบอกเราว่าเป็นเราเองต้องพูดประโยคนี้ด้วยถ้าเราอยาก เพราะหลายๆครั้งพระองค์ทรงอยากเหลือเกินที่จะรักษาเรา อยากจะคืนศักดิ์ศรีให้แก่เรา อยากจะคืนความเป็นลูกของพระเจ้าให้เราสมบูรณ์แบบ แต่เราไม่อยาก ฉะนั้น ในขณะที่คนโรคเรื้อน ขึ้นอยู่กับพระเยซูเจ้าว่าอยากหรือไม่อยากที่จะรักษาเขา พระเจ้าทุกวันนี้ ขึ้นอยู่กับเรา ว่าเราต้องการ และอยากให้พระองค์รักษาเราหรือไม่ พระองค์ทรงพร้อมอยู่ที่นี่ พร้อมอยู่ทุกเวลาที่จะรักษาคืนศักดิ์ศรีให้แก่เรา ในทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับอย่างเดียวก็คือเราอยากหรือไม่ ถ้าเราอยากพระองค์ทรงทำอย่างเต็มที่ เวลาเดียวกัน พระองค์ทรงต้องการจะให้ เราเองได้บอกถึงคำว่าอยาก อยากรักษา ให้แก่เพื่อนพี่น้องของเราด้วย ในขณะที่เห็นเพื่อนพี่น้องของเรา ที่ต้องเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่าง ที่มาจากบาป จากความกดดันจากสถานการณ์ของ ชีวิตในแต่ละวันนั้น พวกเขากำลังรออยู่เพื่อให้เราได้ช่วย ช่วย คืนศักดิ์ศรีแก่พวกเขา ช่วยเปิด แขนของเรา ต้อนรับเขาให้มีความสัมพันธ์พี่น้องกับเรา ช่วยเขาให้มีฐานะในสังคมมีเกียรติในสังคม ทุกอย่างที่เราสามารถทำได้นั้น พระองค์ทรงต้องการจะให้เราสานต่องานนี้เพราะว่านี่คืองานสำคัญที่สุดที่พระองค์มาในโลกใบนี้ก็คือคืนศักดิ์ศรี ของการเป็นลูกของพระเจ้าให้แก่ทุกคน และพระองค์ทรงส่งต่องานนี้ให้แก่เราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์นั้น เราต้องพร้อมที่จะคืนศักดิ์ศรีนี้ในทุกวิธีที่เราทำได้ ฉะนั้น พี่น้องของเรา ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ยังมีสถานการณ์ของโรคระบาดของ ความเครียดความกังวลร้อยแปดพันเก้า ก็เป็นสภาพเดียวกัน ที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า เป็นการท้าทายที่เราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์จะต้องเข้าไปและชำระ คืนศักดิ์ศรีคืนสันติคืนความสุขความยินดีให้แก่ทุกคน ท่านนบุญเปาโลในจดหมายถึงชาวโกโลสีบทที่สามข้อสิบสองจึงพูดไว้ชัดเจน ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่รักของพระองค์ จงเห็นอกเห็นใจกัน จงมีความใจดี ความถ่อมตน ความอ่อนโยน และความภาคเพียร จงผ่อนหนักผ่อนเบา หากมีเรื่องผิดใจกันก็จงยกโทษให้กัน การยกโทษนี้ก็คือการชำระ เป็นท่าทีเดียวกันกับพระเยซูเจ้าชำระ ความผิดที่มันทำให้คนตกต่ำ ไร้ซึ่งศักดิ์ศรีนั้นรีบชำระเร่งด่วนเพื่อคืนศักดิ์ศรีแก่เขาและทุกครั้งที่เราให้อภัย งานของพระองค์ก็ต่อเนื่องในแต่ละคนศักดิ์ศรีของเขาคืนมาอย่างสมบูรณ์แบบ